พืชกินผล ไม่ชอบใบ พืชกินใบไม่ชอบดอก พืชกินใบไม่ชอบดอก ถ้าเราปล่อยไว้นานๆ ต้นพืชโทรมแน่นอน สวัสดีครับทุกท่าน เลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแก้ปัญหาต้นพืชสองชนิด อย่างต้นพืชที่กินผลแบบนี้ครับ ต้นพืชกินผลแบบนี้ ถ้าเราปล่อยให้ใบเยอะ ต้นพืชจะทรุดโทรมเร็ว และไม่ค่อยติดดอกและออกผลเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าต้นพืชจะนำน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงส่วนที่เป็นใบนะครับ ไม่ส่งผลทำให้ต้นพืชติดดอกและออกผลได้ และเราจะทำแบบไหนครับ เพื่อป้องกันหรือจะทำให้ต้นพืชที่กินผลแบบนี้ติดผลได้ เรามาทำแบบนี้กันเลยครับ ด้านล่างทรงพุ่มนะครับ เราตัดใบออกให้เยอะๆเลยครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการใบไว้นั่นเองครับ ถ้าเราปล่อยใบไว้เยอะนะครับ ต้นพืชที่กินผลแบบนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยติดผล เขาเรียกว่าต้นพืชบ้าใบนั่นเองครับ นี่ครับ เด็ดใบนะครับ ออกให้เยอะที่สุดและทำให้ทรงพุ่มด้านล่างนะครับ โป่งที่สุด เห็นไหมครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่เด็ดออกให้หมดครับ แต่ส่วนที่เป็นด้านยอดแบบนี้เห็นไหมครับนี่ทรงพุ่มที่เป็นด้านยอดแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องเด็ดออกนะครับ เพราะว่าต้นพืชนะครับ จะได้เลี้ยงตัวเองได้นะครับ เห็นไหมครับ ทรงพุ่มจะต้องเป็นทรงพุ่มโป่งแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ด้านล่างจะไม่ค่อยมีใบอยู่นะครับ ถ้ามีใบอยู่ เราก็เด็ดออก และสิ่งที่สำคัญนะครับ คือป้องกันมดแมลงก็ได้นะครับ เพราะว่าทรงพุ่มที่โป่งแบบนี้ครับ มดแมลงจะไม่ค่อยมาอาศัยเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับต้นพืชที่กินผลแบบนี้ เราจะต้องนำใบด้านล่างออกให้เยอะที่สุด และไว้เฉพาะด้านทรงพุ่มด้านบนแบบนี้ครับ ก็จะทำให้ต้นพืชนะครับ ส่งผลติดดอกและออกผลได้ เพราะว่าต้นพืชไม่ส่งน้ำเลี้ยงไปสู่ใบนั่นเองครับ เดี๋ยวตามไปดูต้นพืชที่กินใบกันครับ ว่าเราจะทำแบบไหนครับสำหรับพืชกินใบทุกท่านเคยสังเกตกันไหมครับว่า ถ้าพืชกินใบไม่ค่อยติดดอก ส่วนมากพืชที่เรากินใบนะครับ ใบจะใหญ่ ใบจะเขียวและแตกยอดอ่อนไวขึ้นครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้พืชกินใบติดดอกแบบนี้ลองมาดูกันครับ พืชกินใบถ้าติดดอกแบบนี้เห็นไหมครับใบจะเล็ก สาเหตุเกิดจากอะไรครับเกิดจากสาเหตุที่ต้นพืชเริ่มแก่แล้วนั่นเองครับ เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างไรถ้าต้นพืชกินใบของเรานะครับ ออกดอกแบบนี้ เราก็ตัดออกเลยครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดออกนะครับน้ำเลี้ยงก็จะส่งไปสู่ดอกของต้นพืชนะครับ จะไม่ส่งผลมาที่ใบของต้นพืช ถ้าเราตัดแล้วนะครับต่อไปใบของต้นพืชกินใบนะครับทุกต้น ก็จะใบใหญ่ใบเขียวเลยครับ แตกยอดอ่อนไวขึ้นและให้เราเก็บไปรับประทานได้ดีขึ้นนั่นเองครับและคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับจากสองวิธี โดยเฉพาะต้นพืชที่กินใบแบบนี้และต้นพืชที่กินผลนะครับเราแก้ปัญหาได้แบบไหนนะครับลองทำตามผมดูได้ครับได้ประโยชน์แน่นอนครับและถ้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับอย่างคลิปนี้เห็นไหมครับได้ประโยชน์มากถ้าเราปล่อยให้ต้นพืชกินใบนะครับออกดอกนะครับต้นพืชจะโทรมลงเรื่อยๆและต่อไปต้นพืชก็จะตายนั่นเองครับเพราะว่าต้นพืชแก่ และสำหรับต้นพืชที่กินผลนะครับถ้าเราปล่อยให้ทรงพุ่มด้านล่างมีใบมากเกินไปนะครับต้นพืชก็จะส่งน้ำเลี้ยงนะครับไปสู่ใบพืชทำให้ต้นพืชบ้าใบและไม่ติดดอกและออกผลเลยครับ